ไหนอะ
ขี่จักรยานสิเดี๋ยวพ่อถ่ายให้
นะ จักรยานนะจักรยาน ไอ้มือ มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ลงเร็วๆอย่างนี้เดี๋ยวก็รถคว่ำลงไปก็ตกหรอกมึงอ่ะ
ใช่ใช่ เนี่ย ชอบลงอย่างเงี้ยอันตรายนะลูกลงอ่ะ ไปล้างมืออาบน้ำไปมิกไป
โอ้ยบิ๊กฟัดเที่ยงเลยอะ
เออ ลงมาดีๆเออ
แม่จับผ้าอยู่ แม่จับผ้าอยู่ แม่จับผ้าอยู่
มิกซ้อนมิกซ้อนเดี๋ยว เออมิกซ้อนข้างหลังเออ อ่ามีปาน มีปล่อยน้องเนี่ยเออ ไม่ไม่มีปานแล้วลูกเออ หนักหนักเหรอหนักเหรอ <laughs> ใช้ขา อ่ะมีซ้อนมีซ้อนได้ไหม มิกมิกปล่อยก่อนมิกปล่อยก่อนมิกปล่อยน้องก่อนแป๊บนึง มิกปล่อยน้องแป๊บนึงมิกมิกปล่อยน้องแป๊บนึง
บิ๊ก